To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. กระเป๋านะ ปูด แม่อยู่เปล่าแล้วนะ ปูด เงิน ยัง
เลยยังไม่ทันอธิษฐานเลย <laughs> เอาเปล่า
โอ
เอาแปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย
้ เยี่ยมมาก
เออเออเออไปหาถ้วยมาหาถ้วยมา
มาแบงแบง
ถ้วยเหรอ ถ้วยถ้วยถ้วย เฮ้ยพี่บีกินช็อกโกแลตไหม ไหน
คอยก็แค่แต่หนูทุกๆเวลาบ่แม่นเจ้าชู้หลายใจ ขอหน้าตาแบบพระเอกหนัง ถ้าเรื่องตังต้องพร้อมโอนไว โทรศัพท์ไอจีเฟซไลน์บ่ต้องคอยเช็ค เสียงลำโพงมันดัง
ออมทำไมไม่เต้นเหมือนพี่ออม
แต่เสียงลำพังมันเหงา
ขอดูนะ
เปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหลบ่เศร้าคือหยดน้ำตา ขอแค่เพียงสิ่งเดียวถ้าแม้นมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าข้าเมตตาหนูสิได้บอก ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆ คนที่พร้อมจะมีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตาให้เจอคนฮักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตาให้เจอคนฮักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย หนูสิรำแก้บน ถวาย
เพื่อนมาเล่นโอ้โห ไม่อาบน้ำเลย โอ้โห
สองสันบางฉันเขาเรียกไอ้เทงชวนไรเคยตายมองเอง ตัวเธอ
อะไรคะ ดูรูปพ่อหน่อยพ่อถ่ายรูปเห็นไหม ถ่ายแล้วก็สะบัดใส่ลมมันก็จะมารูปเราจะติดละ
พ่อเหรอโอ้
อืมนั่นมาแล้ว โอ้รูปมาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง เห็นรูปพ่อไหมนั่นฝั่งรูปนู่นด้วยแหละ เห็นไหมเออเท่จังเลยเนาะ
ได้ดอกกุหลาบ
ให้มันตรงปากมันตรงปากมันแต่ว่าไม่ต้องก้มลงไปนะ โอ้ยไม่ตรง
ไม่ตรงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตาเข
อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาโคตรเขถูกใจหมด
ตกใจหมด ปลา
ปลาทู
หนึ่งสองครับนั่นเข้าปากเลย
ตาเขอ่ะ
นู่นตัวนู้นยังไม่ได้เลย
ยิงโยนลงไปเลยมันไม่มันไม่ทำอะไรหรอก มันจะดูดมันจะดูดลงไปเฉย
จับดีๆได้โทรศัพท์มันมี
เออเอาวางไว้ก่อนก็ได้เห็นไหม
คนขี่ได้เลยเดี๋ยว
โอ้เบอเริ่มเทิมเลยนี่มันบอ สองร้อยโลหมดเลย
โอ้
เอาหนีบหนีบเอาหนีบเอาได้อยู่หนีบเอา หนีบให้มัน
โยนลงไป
นี่โยนตรงกลางโยนตรงนี้เลยปั๊บ มันก็จะกินมับ
อะไรล่ะ เอาแขนลงไปแขนโอ้ย ตัวนี้มันแพ้ท้อง
ตัวใหญ่ใช่ไหมตัวไหน มันไม่แพ้ท้องเคยเข้ามา
มันกินไอ้นี่ไหมอ่ะมัน
นี่โยนออกไปห่างๆไงที่มันเสียลอยออกไปข้างนอก
โอ้ my god
ถ้าถ้าไม่ใส่ปากมันเหมือนจระเข้ไงเออเอาเอาเขาเรียมแล้วมัน
นาวาเคยเห็นไหมคะ
ตลอด
ฟันมันแหลมเลยเนี่ย
แบบเนี้ย
มีลองเอาให้มันกินดิมัน
นาวานาวา
ตัวนู้นอ่ะ
นาวาดูนาวาดู นาวาดูนั่นน่ะ
กินเหมือนกัน
เฮ้ย กิน
กินมันกินเนื้อ
มันกินเนื้อเหมือนกัน
อืมแต่มันปากแหลมอ่ะ
นี่ไง นี่ไง สองตัวสองตัวเนี่ย
ปากแหลมไหมตัวนี้
ปลาจระเข้เนี่ย
ปลาตุปลานั้นที่ปลา
อ่ะสวัสดีครับ นี่นะครับ คนจ่ายตังค์นั่งหัวโต๊ะนะครับ สองคนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ กับข้าวมาแล้วนะครับ
เร็วจัง
มาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มาแล้วนะครับอ๋อ mini heart ครับ mini heart ครับ mini heart ค่ะอิง mini heart อิง mini heart ค่ะ มองกล้องเลยค่ะ โอเค
แม่ขอตั้งใจถวายเทวดาอยากให้เพิ่นได้โกธาเดี๋ยวโลกาสิปั้นอะไร สิปั้นอะไร ของแม่เทวดาของแม่คอยเรื่องเนื้อเนาะ คงสำราญแท้ลูกหากลูกแท้
บัดคงสำราญแท้ลูกหักลูกแพ้
ลูกเทวดาลูกหากลูกแท้
ลูกเทวดาลูกหักลูกแพ้
ลูกหากลูกแพ้ลูกหากลูกกู
ลูกหักลูกแพ้ลูกหักลูกคู่
ลูกสายเทวดามาบ่สนอะไร